เวลาเป็นมะเร็งใครๆก็อยากหายนะครับ แต่บางทีคุณหมอเขาก็พูดว่ารักษาไม่ได้ละกลับบ้านเถอะนะครับ หรือว่าบางคนก็บอกว่าแรกวินิจฉัยก็บอกว่าเป็นมะเร็งพันธุ์ดุนะ จะต้องทำใจนะ คนไข้ก็ใจเสียนะ แล้วก็บางคนนี่ถอดใจเลยนะครับ หนีไปกินยาต้มยาหม้อ ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเสียโอกาส เวลาที่เราเจอคุณหมอในโรงพยาบาลต่างๆนะครับ คุณหมอที่ดูแลมะเร็งเนี่ยมีหลายแผนกนะครับ มีทั้งหมอผ่าตัด มีทั้งหมอฉายรังสี มีทั้งหมอให้ยานะครับ ซึ่งแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยก็มักจะมีคุณหมอไม่ครบทุกแผนกนะครับ ยกเว้นจะเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ เช่นโรงเรียนแพทย์ หรือโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ โรงพยาบาลบางโรงพยาบาลเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือก็มีไม่ครบ มะเร็งบางชนิดถึงแม้ว่าจะรักษาไม่หายขาด แต่ก็ยังสามารถที่จะบรรเทาอาการเพิ่มคุณภาพชีวิต แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสบายตัวนะครับ ดังนั้นเมื่อมีคุณหมอบอกว่ารักษาไม่ได้ละ ถ้าท่านมีความสามารถในการเข้าถึงบริการในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ขึ้น หมอก็แนะนำว่าอย่างน้อยก็ควรที่จะหาความเห็นที่สองทางการแพทย์นะครับ ว่าตอนนี้มันสุดทางจริงๆหรือเปล่า ถ้าเรารู้ว่าสุดทางแล้ว มีทางไหนที่จะสามารถบรรเทาความทุกข์ทรมานได้ หรือเมื่อหาความเห็นแล้ว ปรากฏว่าไม่มีทางที่จะรักษาจำเพาะสำหรับโรคนั้นๆ หรือว่าทางรักษาจำเพาะเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงเกินกว่าที่ท่านจะสามารถรับได้ ก็จะต้องคุยกันในครอบครัวนะครับ ว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสบายตัว โดยเฉพาะยิ่งในระยะท้ายของโรคมะเร็ง ในทางกลับกัน ถ้าเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะต้น ซึ่งยังไม่เคยได้รับการรักษาใดๆเลยนะครับ แล้วผู้ป่วยก็ยังสามารถที่จะเดินได้ แข็งแรง แต่ว่าคุณหมอที่ดูแลบอกว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้ว ให้กลับไปทำใจไปรักษาตามอาการที่บ้าน กรณีอย่างนี้ยิ่งจำเป็นที่จะต้องหาความเห็นที่สอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงพยาบาลที่มีขนาดใหญ่ขึ้น หรือมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีกว่าโรงพยาบาลที่ท่านอยู่ในปัจจุบัน ครอบครัวของท่านสุขภาพของท่านต้องขวนขวายครับ